สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันเป็นนิสสัน Big M ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นตัวฟอนเทียนั่นเองนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.7 ดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวสุดท้ายเลยนะฮะคันนี้ก็จะได้เป็นพวงมาลัย power นะครับนะฮะ พวงมาลัย power แล้วก็ ที่แปลกในปีตัวสุดท้ายเขาจะฝากระโปรงเขาจะมีจมูกร่องลมนะครับผมนะฮะก็จะประมาณนี้ส่วนคันนี้ ก็คือซื้อมากับพ่อค้านะฮะคันนี้นะครับเป็นรถบ้านแหละนะครับแต่ว่าสภาพก็ไม่ได้สวยมากมายเท่าไหร่นะครับ นะฮะ สภาพอาจจะไม่ได้ตรงตามที่เขารายงานมานะครับก็จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราพาชมนะครับส่วนสภาพนะฮะเน้นเข้าไร่เข้าสวนนะสำหรับคันนี้ราคาก็จะอยู่ราคาเบาๆส่วนราคาเดี๋ยวเราดูสภาพนะฮะทดสอบขับเดี๋ยวผมบอกแจ้งราคาอีกทีหนึ่งนะครับคันนี้เล่มเอกสารพร้อมโอนนะฮะคันนี้สีสันก็อยู่สัก 70% นะครับนะฮะบางชิ้นสวยพวกนี้สวยอยู่สวยอยู่นะครับผมนะฮะนี่ก็สีสวยอยู่ก็จะมีสีแคปนะครับผมนะฮะ ยางนะฮะเป็น205 70 15นะฮะ ดอกยางก็ ยังโอเคอยู่นะครับสำหรับรถเก่านะครับนะฮะดอกยางยังพอได้อยู่นะครับแก้มยางสวยนะครับ นะฮะสีสันพวกนี้ยังบางอยู่จะมีสีแตกเคยโป๊แคปมานะครับภายในก็จะเป็นเบาะลายนี้เลยนะครับผมนะฮะจะมีชำรุด ตรงขึ้นนะครับนะฟองน้ำตัวนี้ยุกับผ้าขาดนะครับตรงนั้นด้วยนะครับ เบาะแคปยังสภาพดีนะครับคอนโซล มีริ้วรอยนะครับแตกรายงานน่าจะจอดตากแดดนะฮะ นะคันนี้ก็ สภาพในเรื่องของการใช้งานนะเน้นสวยคันนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับถ้าเน้นใช้งานพอได้นะครับคันนี้จดทะเบียนปี 40 รถอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับนะฮะ ปี 2540 เครื่องยนต์ 2663 ก็คือ 2,700 ซีซีเป็นดีเซล 87 แรงม้านะครับ นะฮะในนี้ก็หลายผู้ครอบครองอย่างแน่นอนนะครับสำหรับรถพวกนี้นะฮะภาษี 900 บาทภาษีไม่ขาดนะคันนี้นะครับ โอนกรรมสิทธิ์นะฮะอยู่ในนี้ก็อาจจะไม่ได้บอกชื่อนะครับเดิมนะคะต้องแจ้งไว้ก่อนว่าเดิมเคยเป็นสีน้ำตาลก็คือสีบอลทองนั่นเองแล้วก็มาเป็นสีเทานะอันนี้แจ้งตามความจริงเล่มเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับสามารถไปแจ้งย้ายโอนที่ต่างจังหวัดได้เลยนะฮะ ส่วนสภาพรถเป็นอย่างไรมาชมนะฮะ ในส่วนนะครับผมนะฝั่งขวานะฮะอาร์คก็ยังเดิมอยู่นะครับไม่ได้มีการโดนฝั่งนี้นะครับคันนี้ต้องบอกว่ามีแตะหน้าอยู่นะครับผมนะฮะ ก็นึกว่าจะแค่ถึงคานนิดๆหน่อยรถเก่าเขาไล่เข้าสวนเลยไม่ซีเรียสนะครับเอาไว้มาขายให้ลูกค้าแบบทำคอนเทนต์นะฮะ นะฮะ ส่วนแชสซีดีอยู่นะครับผมแชสซีไม่มีปัญหาแชสซีสวยอยู่นะครับสวยทั้งเส้นไม่มีผุไม่ดามนะครับผมนะฮะ สีสันก็ต้องไปเก็บแคปใต้แคปนิดนึงถ้าจะเอาสวยนะครับแล้วก็จะมีริ้วรอยนิดนึง นะฮะ ฝั่งนี้ก็ยังดีอยู่นะครับสีสัน ยางนะฮะยางดีอยู่จะส่งแชสซีดีนะครับส่วนด้านท้ายสีโป๊มีแตกนะครับเคยโป๊ฝาท้ายมานะฮะ มีแม็กไลเนอร์ให้นะครับก็พร้อมใช้งานอยู่พอสมควรนะครับฝั่งนี้นะฮะเคยแกะฝั่งนี้ก็เคยแกะน่าจะโป๊สีเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับนะฮะ แต่ชายล่างก็ยังโอเคอยู่นะครับ ช่วงล่างเขาประมาณนี้นะครับ นะฮะ ดูฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายสีชิ้นนี้สวยอยู่นะครับนะแคปชิ้นนี้ดีอยู่นี่ดีอยู่นะครับ หัวเก๋งก็โอเคอยู่นะครับนะฮะ แต่มีเก็บสีประมาณ 3-4 ชิ้นนะครับผมนะฮะถ้าจะเอาสวยนะครับ นี่ครับผมนะฮะ คอนโซลมีเคยติดเทปกาวแกะไม่ออกกาวพวกนี้กาวผ้าพวกนี้นะฮะแกะออกยากมาก นะฮะส่วนความเดิมฝั่งนี้นะครับก็ยังเดิมอยู่นะครับ นะอาร์คก็ยังเดิมอยู่นะฮะ สังเกตดีๆก็จะเห็นสีทองแลบๆอยู่นะครับเพราะเดิมเขาจะเป็นสีน้ำตาลก็คือสีบอลทองนั่นเองนะฮะ ไม่รู้เพราะเหตุใดนะครับเขาถึงเปลี่ยน นะฮะ ทีนี้นะครับ ภาษีก็69ปีหน้านะครับผมมิถุนาปีหน้า กระจกหน้าไม่มีร้าวไม่มีแตกนะครับ นะฮะ กันชนหน้าสวยอยู่นะครับ เครื่องยนต์นะครับมาดูเครื่องยนต์ นะฮะ เดี๋ยวเปิดฝาก่อนนะฮะมือหนึ่งเปิดคนเดียวด้วย นี่นะครับ ก็ เปิดยากนิดนึงนะครับนะฮะ ลืมนะครับผมนะฮะ มาดูในส่วนห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับคันนี้นะครับเครื่องยนต์เป็นอย่างไรบ้างนะครับหน้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะท่านใดที่ยอมรับได้ค่อยเอาไปนะครับ นะฮะ นี่ฮะมาดูนะครับในส่วนซุ้มซอกนะฮะภายในห้องเครื่องก็จะเป็นสีบอลทองสีเดิมเพจเดิมนะครับแต่พวกชายพวกนี้จะมีขึ้นสนิมนะฮะ นะขึ้นสนิมอยู่นะครับนะฮะก็เลยมีการเก็บสีอยู่มีการโป๊ใหม่นะครับน่าจะ น่าจะปล่อยให้น้ำไหลลงนะฮะแล้วก็รถเคยมีเบียดฝั่งนี้นิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ลึกถึงแค่ซีนะครับคานหน้าไม่เดิมนะครับเลขคานไม่อยู่นะครับตรงนี้มุมตรงนี้มีแตะหน่อยนะครับแล้วก็ฝากระโปรงนะครับ เปลี่ยนเป็นฝาใหม่นะครับไม่ใช่ฝาเดิมกันความร้อนเดิมอยู่นะครับเครื่องยนต์ TD27 ก็คือ 2,700 cc ดีเซลนะครับเป็นปั๊มสายนะครับผมนะฮะเครื่องยนต์ตัวนี้กับฟอนเทียตัวเดียวกันนะครับนะฮะ ก็ประมาณนี้ในเรื่องของเครื่องยนต์ได้ power แท้นะครับนะฮะจริงๆก็ไม่คิดว่ามันจะหนักหนานะครับอันนี้เขาไม่ได้แจ้งด้วยความละเอียดนะครับนะได้ซื้อมาแล้วนะก็เลยได้ก็ต้องเอานะครับไม่เป็นไร นะขายขาดทุนไม่เป็นไรคันนี้นะครับ ก็ เผาหัวนะครับพวกนี้ต้องมีเผาหัวนะครับผมนะฮะ เผาหัวนะครับ นะพอมันมีระบบหัวเผาอยู่ถ้าเป็น BD รหัส BD 25ถึงไม่มีนะครับตัวนี้เป็น 2007 นะฮะ ลูกกระบอกสูบจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับนะฮะ นี่ครับเครื่องยนต์ก็เสียงเพราะกำลังอัดเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์ดีแน่นอนนะครับผมนะฮะ นิสสันเครื่องยนต์เหนียวทนอึดนะครับ ระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์นะครับก็เปิดหม้อน้ำแต่ว่าก็ พอวาล์วเปิดก็สามารถเปิดดูได้เลยนะครับไม่ต้องรอแบบขี่เป็น4-5 กิโลมาเปิดนะครับนะฮะ นี่ครับ น้ำไม่ดันนะฮะ น้ำไม่มีปัญหาฝาไม่มีปัญหานะครับขาดเพียงแค่ น้ำยา หม้อน้ำเท่านั้นนะครับเพื่อ นะฮะป้องกันสนิมแล้วก็ระบายความร้อนของน้ำนะครับแอร์เย็นปกตินะครับได้พวงมาลัย power นะครับนะ ถ้าสนใจคันนี้ก็ ราคาเบาๆนะครับ นะเอาไว้ไล่เข้าไล่เข้าสวนเอาไว้ วิ่งใช้งานนะฮะ นะวิ่งใช้งานไม่ว่าจะอยู่ในสวนปาล์มสวนยางเรือบรรทุกไม้ยูคาขายนะครับ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 67,000 บาทนะฮะ 67,000 บาท ต่อรองราคามาได้นิดหน่อยนะครับผมนะฮะราคานี้ยังขาดทุนเลยนะเพราะว่านึกว่าเขามันจะสวยกว่านี้เขารายงานไม่ครบทั้งหมดนะครับนะ 67,000 บาทภาษีไม่ขาดนะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนไปแจ้งย้ายต่างจังหวัดได้เลย นะ ส่วนระบบแอร์เย็นมากอันนี้คือเย็น เย็นมากๆเลยนะครับสำหรับนิสสันระบบคอมแอร์ระบบระบายความร้อนของ ระบบ แอร์เขาดีนะครับพอระบายความร้อนได้ดีแอร์มันก็เย็นนะครับผมนะฮะ นี่นะฮะ ไปดูในเรื่องของเครื่องเกียร์อัตราเร่งช่วงล่างนะครับผมนะฮะ เกียร์มีหลุดมีหลวมมีดีดหรือเปล่าพวงมาลัย power ดีนะครับผมนะฮะ power ดีเลยคันนี้นะ นะฮะเดี๋ยวรอสักหน่อยนะครับเดี๋ยวพาทดสอบขับขี่ แอร์เย็นข้อดีก็คือหายห่วงเรื่อง นะฮะ อุณหภูมินะครับเย็นนะฮะอากาศวันนี้ขนาดแดดร้อนมากนะฮะ ร้อนมากอยู่ด้านนอกนะครับผมนะถ้ารถไม่มีแอร์จะเท่าไหร่อยู่ในรถนะครับ นี่ครับ ช่วงล่างได้นะครับช่วงล่างดีอยู่นะครับผมนะฮะ ช่วงล่างดีอยู่ อัตราเร่งนี่ฮะ ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับผมนะฮะ อัตราเร่งอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับผมนะฮะ เกณฑ์ว่าใช้งานได้นะครับน้ำมันอุณหภูมิ รอบเครื่องใช้งานได้แต่ความเร็วเป็นฝืดๆนะฮะจริงๆตอนนี้ผมวิ่งน่าจะมี 80-90 นะครับ นะฮะ นะฮะ เดี๋ยวเรายูเทิร์นตรงนี้เดี๋ยวพาลองกดคันเร่งดูนะครับ ความเร็วไม่ 100% นะฮะ มันเป็นรู้สึกฝืดๆนะฮะน่าจะเป็นสายไมค์ที่ฝืดๆหรือว่าตัวนี้เป็นกึ่งไฟฟ้าแล้วนะครับผมนะฮะในส่วนของไมค์นะครับ ระบบไฟเลี้ยวใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยรอสักหน่อยนะครับเดี๋ยวพายูเทิร์น สนใจ 67,000 บาทสามารถต่อรองราคาได้อยู่นะครับผมพอลดค่าน้ำมันได้อยู่นะครับ คันนี้ขาดทุนจริงๆนะครับผมนะ ไม่กล้าที่จะตั้งขายในราคาที่สูงนะครับแล้วก็รถ มันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์สวยมากนะครับก็เลยไม่ได้เก็บรายละเอียดก็จะขายตามสภาพ เอาไปเก็บสีประมาณ3ชิ้นนะครับนะฮะก็จะได้สภาพสีสันที่สวยแล้วนะครับอันนี้เราวิ่งขึ้นเนินนะฮะอัตราเร่งเครื่องยนต์ดีนะครับ แต่ไม่นะครับไม่ความเร็วไม่ใช่นะครับผมนะฮะไม่ความเร็วไม่แท้นะครับผมนะฮะ วัดรอบขึ้นตรงเป๊ะอยู่นะครับนี่เกียร์4นะครับ เนี่ยอัตราเร่งประมาณนี้เลยไม่มีควันดำนะครับนะยังสามารถจูนปั๊มเพิ่มเติมให้อัตราเร่งดีกว่านี้ได้นะครับผมนะฮะ ประมาณนี้ 67,000 บาทต่อรองราคามาได้โทรมาได้เลยครับเบอร์ 0982744279 0982744279 Line ID 0944754441 นะครับ สนใจดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลท่าพระ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ฝากไว้ด้วยเอาไว้เข้าไร่เข้าสวนไว้ใช้งานถ้าไม่เน้นสวยมากนะฮะคันนี้ก็พอรับได้นะครับนะฮะ ไม่ได้ขี้เหร่แชสซีดีอยู่ได้พวงมาลัย power ได้แอร์เย็นภาษีไม่ขาดนะครับแชสซีสวยดีอยู่นะครับ นะฮะ 67,000 บาท ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ